สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับชีพจรโลกนะครับผมเทพชัย หย่องและคุณสุริชัยยุ่นนะครับ เวลาผ่านไปไม่ถึงวันคุณสุริชัยนะครับก็นายนาจิบราซักก็สาบานตนเข้ารับตำแหน่ง
ครับ
นายกรัฐมนตรีเป็นสมัยที่สองไปแล้ว
ที่เขาต้องรีบเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการให้เกิดเรื่องวุ่นวายเกิดการประท้วงเกิดมีปัญหาเนี่ยจะต้องมีนายกรัฐมนตรีที่สั่งการได้
ครับ
ผมเชื่อว่านาจิบราซักต้องเร่งกระบวนการให้เสร็จโดยเร็วที่สุดเพราะว่าอันวาอิบราฮิมแกนนำฝ่ายค้านขู่แล้วครับว่าจะระดมคนออกมาเดินขบวนเพื่อประท้วงสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นการฉ้อฉลโกงการเลือกตั้งครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ คะแนนที่ออกมาหนึ่งสามสามต่อแปดสิบเก้าที่นั่งในสภาก็แปลว่า ทั้งสองคนเนี่ยทั้งนาจิบราซักทั้งอันวาอิบราฮิมเนี่ยมีปัญหานะครับคุณเทพชัย
ครับ ครับ
คือตัวนาจิบเอง ประกาศไว้คราวที่แล้วได้หนึ่งร้อยสี่สิบที่นั่งคราวนี้เหลือหนึ่งสามสาม และเคยประกาศว่าถ้าน้อยกว่าเดิมเนี่ยก็จะพิจารณาตัวเองส่วนอันวานั้นก็ประกาศตลอดเวลาว่าในฐานะเป็นแกนนำฝ่ายค้านจะต้องเอาชนะรัฐบาลให้ได้และถ้าไม่สามารถที่จะชนะก็จะพิจารณาเกษียณเหมือนกัน ทั้งสองคนจึงกลายเป็นเป้าของการวิจารณ์จากกลุ่มของตัวเองแต่ผมเชื่อว่าวันนี้ขณะนี้เนี่ยเรื่องใหญ่ที่สุดการเมืองมาเลเซียต้องมองเรื่องของ คนมาเลกับคนจีนแล้วครับ
ครับ
ที่กลัวกันตลอดเวลาว่าสังคมมาเลเซียคือสังคมที่มีปัญหาเรื่องความขัดแย้งทางสัญชาติก็มีความพยายามที่จะปรองดองพยายามให้คนมาเลซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่คนจีนคนอินเดีย อยู่ร่วมกันอย่างสันติได้เพราะในประวัติศาสตร์ในอดีตนั้นมีการ ก่อ ความชุลมุนวุ่นวายเดินขบวน ถึงกับมีสงครามกลางเมืองกันเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนผมจำได้ที่ปีนังเนี่ยก็คือเรื่องของคนจีนกับมาเลนี่แหละ
ครับ
แต่ผลการเลือกตั้งครั้งนี้ชัดเจนนะครับที่นายกรัฐมนตรีนายิบราซักเรียกว่าเป็น Chinese Tsunami ความหมายก็คืออะไรครับ
ชนิดสึนามิก็คงจะหมายถึงว่าการที่เกิดกระแสในหมู่คนมาเลเซียเชื้อสายจีน
ครับ
ที่ครั้งนี้ หันไปเทคะแนนเสียงให้กับพรรคฝ่ายค้าน
อืม
นะครับที่มีนายอันวาอิบราฮิมเนี่ยเป็นแกนนำอยู่นะครับทำให้ เกิดความพลิกผันถึงแม้ไม่มากถึงขนาดทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแบบพลิกขั้วก็ตามนะครับแต่ว่าก็มากพอในการทำให้ จากนี้ไปเนี่ยมาเลเซียจะมีภาพภาพหนึ่งที่หลายคนพยายามจะหลีกเลี่ยง
ครับ
มาตลอดก็คือว่าภาพที่ จะมีรัฐบาลที่จะมีคนส่วนใหญ่ที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นคนมาเลเซียเชื้อสายมาเล
อืม อืมฮึอืมฮึ
นะครับ ขณะที่ฝ่ายค้านเนี่ย ก็จะมีภาพว่าเป็นฝ่ายค้านที่เป็นคนจีนเนี่ยเป็นส่วนใหญ่อยู่นะครับนี่คือสิ่งที่ หลายคนพยายามที่จะจะวาดภาพไปเห็นเพื่อทำให้เกิดความเป็นห่วงเป็นใยขึ้นมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำของพรรค
ครับ
เอ็ม ซี เอ นะครับ Malaysian Chinese Association ซึ่งเป็นพรรค
อืมฮึ
ที่มีคนจีนหนุนมาตลอดและเป็นส่วนหนึ่งของ แกนนำรัฐบาลอยู่ที่ผ่านมาแล้วก็เสียหายมากในการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะว่าคนจีนที่เคยเทคะแนนเสียงให้พรรคพรรคนี้เนี่ย
ครับ
หันไปเทคะแนนเสียงให้พรรค Democratic Action Party ดีเอพี
อือฮึ
นะครับของนายลิมกิตเสียง
ก็จีนเหมือนกันแต่ว่าเป็นจีนฝ่ายค้านกับจีนฝ่ายรัฐบาล
ก็จีนเหมือนกัน <laughs> ใช่ครับ
ครับ
ครับก็ทำให้มีการใช้คำว่า Chinese Tsunami เนี่ยขึ้นมา แล้วก็มีคำว่าใช้คำว่า two race issue ขึ้นมา คือหมายความว่าขณะนี้เป็นเรื่องของคนสองเชื้อชาติแล้ว ซึ่งก็ทำให้นายลิมกิตเสียงนี่ค่อนข้างที่จะไม่พอใจนะครับลิมกิตเสียงนี่เป็นแกนนำของพรรค
ครับ
ดี เอ พี เนี่ยฝ่ายค้าน
เก่ามากลิมกิเสียงนี่อายุปีนี้เจ็ดสิบสองแล้วครับและเป็นหัวหน้าของพรรค
ครับก็ถือ
ดี เอ พี มาตลอดความจริงเดิมเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าพรรคเขาเนี่ยไม่สามารถชนะที่นั่งเพิ่มเขาก็พิจารณาที่จะเกษียณเหมือนกันแหละอายุมากแล้ว
ใช่ครับครับ
แต่ว่าพอมาคราวนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นแกนนำของฝ่ายค้านเลยนะ
ใช่ครับ
แม้กระทั่งอันวาอิบราฮิมเนี่ยพรรคของอันวาก็ไม่ได้มีที่นั่งมากเท่ากับพรรค ดี เอ พี ของลิมกิตเสียง
ครับ
ฉะนั้นขณะนี้ถ้ามองเนี่ยก็คือว่าลิมกิตเสียง เป็นหัวหน้า พรรคร่วมฝ่ายค้านแทนที่จะเป็นอันวานะถึงแม้อันวาจะดังกว่าและอันวาจะเป็นคนที่มีคนกะเก่งว่าถ้า
ครับ
พรรคฝ่ายค้านชนะเนี่ยคนที่เป็นนายกไม่ใช่ลิมกิตเสียงหรอกจะเป็นอันวาอิบราฮิมก็ตาม
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าคุณเทพชัยบอกว่าเสียงคนจีนหรือเสียงคนมาเลเซียเชื้อชาติเชื้อสายจีนเนี่ย เทคะแนนไปให้ฝ่ายค้านหมดเนี่ย ผมดูตัวเลขที่ทำให้นาจิบต้อง ตกใจพอสมควรก็คือแม้กระทั่งเสียง คนมาเลเซียสัญชาติมาเล ก็อ่อนลงนะโดยเฉพาะในเขตเมืองสำหรับพรรคร่วมรัฐบาล
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าชนชั้นกลางชาวมาเลเนี่ยก็ต้องการความเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน นาจิบถึงอยู่ยากครับถึงขั้นที่มีการวิเคราะห์แล้วนะว่าประมาณปลายปีนี้ที่จะมีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคใหม่ของอัมโนเนี่ยเผลอๆนาจิบราซักอาจจะถูกเรียกร้องให้พิจารณาตัวเองก็ได้
ใช่ครับ ครับเพราะว่านาจิบราซักขณะนี้ตกอยู่ในสภาพไม่แตกต่างจากที่อดีตนายกรัฐมนตรีอับดุลลาบัดดาวี
อือฮึ
เคยประสบอยู่เหมือนกันก็คือตอนนั้น
ครับ
มีการเลือกตั้งนะครับใน สองพันแปด นะครับห้าปีที่แล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าพรรคที่มี พรรคอัมโนเป็นแกนนำอยู่เนี่ยซึ่งเป็นพรรครัฐบาลเนี่ย
ครับ
ก็สูญเสียที่นั่งไม่ได้สองในสามนะครับที่เคยมีมาห้าสิบกว่าปีก่อนหน้านั้น
อือฮึ ครับ
ก็ทำให้นายอับดุลลาบัดดาวีเนี่ยต้องลงจากตำแหน่งนะครับซึ่งหลายคนก็คาดการณ์เหมือนกันว่าในพรรคอัมโนเนี่ยจริงๆแล้วการเมืองภายในพรรคนี้ก็ไม่เบานะ
อือฮึ ครับ
นะครับมีคนจ้องมีคนเล็งที่จะเลื่อยขาเก้าอี้
ผมมันก็มีหลายมุมเหมือนกันนะครับคือไม่ใช่อัมโนเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันตลอดนะครับมันจะก็จะเป็น
<laughs> ใช่ครับ
faction คือเป็นกลุ่มๆเป็นมุงมุงต่างคนต่างก็รอจังหวะก็ไม่ต่างอะไรกับพรรค แอล ดี พี ของญี่ปุ่นนะครับที่ครองอำนาจมายาวนานแต่ข้างในจะมีแกนของแต่ละกลุ่มที่มีอำนาจต่อรองมีลูกน้องมีลูกทีมของตัวเองฉันใดก็ฉันนั้นครับอัมโนก็มีการแบ่งเป็นกลุ่มต่างๆเหมือนกัน
ครับ ครับ
ฉะนั้นถ้าหากผลเลือกตั้งออกมาอย่างนี้คือลดไปเจ็ดที่นั่งและ ไม่ได้สองในสามก็แปลว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยมีอำนาจต่อรองสูงมากการผ่านกฎหมายต่างๆหรือแม้กระทั่งสิ่งที่นายิบราซักรับปากไว้ในช่วงหาเสียงเช่นจะมีการปฏิรูปกฎหมายจะมีการลดลาวาศอกเรื่องที่จะให้ผลประโยชน์พิเศษกับภูมิปุตราก็คือคนมาเลเซียเชื้อสายมาเล หรือที่จะแจกจ่ายประชานิยมเตรียมงบไว้เป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาทเนี่ยที่จะมีนโยบายแจกนโยบายเอาใจประชาชนสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำยากขึ้นครับเพราะฝ่ายค้านจะมีเสียงต่อต้านมากขึ้นแม้กระทั่งในอัมโนเองก็จะบอกว่าอ้าวขนาดคุณสัญญาขนาดนี้แล้วเสียงคุณยังไม่ได้เนี่ยก็คุณจะเอาเงินนี้ไปใช้เพื่อประโยชน์อันใดกันแน่
ครับ ครับ นายลิมกิตเสียงนะครับซึ่งเป็นแกนนำฝ่ายค้านของ ดี เอ พี ก็บอกว่าที่บอกว่าเป็น Chinese Tsunami เนี่ยไม่ถูกหรอก
ครับ
ความจริงต้องบอกเป็น Malaysian Tsunami
อ่า
ก็หมายความว่าคนมาเลเซียทั้งสังคมเนี่ยไม่เอากับรัฐบาลชุดนี้แล้วนะครับ
ถูกต้อง อืม
ถ้าดูจากคะแนนที่เรียกว่าเป็น popular vote คุณสุริชัยครับ
ครับ
คะแนนคือรวมคะแนนเสียงที่ออกมาใช้สิทธิ์กันตั้งแต่เมื่อวานนี้ทั้งวันนะครับ
อือฮึอือฮึ
ปรากฏว่าถ้ารวมกันแล้วเนี่ย ฝ่ายค้านเนี่ยซึ่งมีพรรคสามพรรครวมกันเป็นเรียกว่าเป็นพรรคกันต้น รักยัดนะครับ
ครับ
ได้คะแนนเสียงมากกว่านะ
อ้าว
ร้อยละห้าสิบเอ็ดนะครับรวมกันแล้วเนี่ย
อืม อืม
พรรค รัฐบาลที่มีอำนาจเป็นแกนนำเนี่ย ได้แค่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอง
ครับ ก็แปลว่าถ้านับกันเสียงต่อเสียงอ่ะ
แต่ว่า ครับ
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาข้างฝ่ายค้าน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ข้างรัฐบาล
ถูกต้องครับถ้าเอาแบบเอาตัวเลขของจำนวนคนที่มาลงคะแนนเสียงเลยนะครับมีคนที่นิยมฝ่ายค้านมากกว่าแล้วตอนนี้
อือฮึอือฮึ ครับ
<laughs> แต่ว่าด้วยระบบการจัดเขตเลือกตั้ง
ครับ
ก็ทำให้คะแนนเสียงที่ถูกแปลงออกมาเนี่ยมันกลายเป็นที่นั่งที่ให้ทางฝ่ายพรรครัฐบาลนี้ได้ที่นั่งมากกว่า
อือฮึ ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เกิดคำถามความชอบธรรมที่ คนที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเนี่ยคงจะหยิบขึ้นมาเล่นงานอย่างแน่นอนนะครับ
อันวาก็พูดแล้วอันวาก็บอกว่า รัฐบาลของนาจิบราซักที่ชนะเลือกตั้งครั้งนี้ไร้ความ ชอบธรรมละ
ใช่ครับ
บอกว่าไม่ legitimacy มีปัญหาและเพราะว่า
ใช่
เขากล่าวหาว่ามีการโกงเลือกตั้งในทุกรูปแบบและขณะเดียวกันคะแนน popular vote ที่ออกมานั้น ฝ่ายค้านได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายรัฐบาลได้ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สะท้อนว่าประชาชนเนี่ยต้องการฝ่ายค้านมากกว่านั้นในภาพรวมแต่พอลงไปในเขตเลือกตั้งแต่ละเขตนับคะแนน ก็สส ของฝ่ายรัฐบาลมีมากกว่าเท่านั้นเอง นี่คือประเด็นปัญหาใหญ่ที่จะทำให้การเมืองมาเลเซียจากนี้ไป คุณเทพชัยมองครับว่าจะยุ่งยากสลับซับซ้อนกว่า สี่ห้า ปีที่ผ่านมาอย่างไรบ้าง
ก็แน่นอนครับว่าถ้าคะแนนนิยมจากประชาชนเนี่ยมันลดต่ำลงถึงขนาดนี้นะครับซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเป็นประวัติการณ์ก็ว่าได้นะครับก็ทำให้รัฐบาลของนายนาจิบราซักนะครับถ้าก็อยู่ต่อได้ถึงครบห้าปีเนี่ย
ครับ อือฮึ
ก็คงไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้นะครับคงจะต้องมีมาตรการมีนโยบายหลายอย่างเพื่อผ่อนปลน
ครับ
นะครับเพราะที่ผ่านมา คงจะพยายามที่จะหาเสียงด้วยกันแบบว่าเอาละครับนโยบายที่อันไหนที่แข็งกร้าวที่เกื้อหนุนคนมาเลเซียเชื้อสายมาเลมากเกินไปก็จะมีการปรับแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเท่าไหร่นัก
ครับ
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเราก็จะเห็นภาพว่ารัฐบาลที่จะขึ้นมามีอำนาจชุดต่อไปเนี่ยก็คงจะให้ความสำคัญเรื่องนี้มากขึ้นเพราะรู้ดีว่าที่เป็นจุดอ่อน
อือฮึ
ในความรู้สึกของคนมาเลทั่วๆไปที่ไม่ใช่คนมาเลเซียเชื้อสายมาเลนะครับ
ครับ
คนจีนคนอินเดียนะครับก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นพลเมืองชั้นสองมาตลอด
อือฮึ
นะครับยิ่งมีชนชั้นกลางที่เติบโตขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็คนที่มีบทบาทอย่างมากในการที่จะชี้ชะตากรรมทางด้านการเมืองให้กับมาเลเซียเนี่ยก็เป็นชนชั้นกลางเป็นคนรุ่นใหม่
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งเที่ยวนี้ออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างเต็มที่และเป็นส่วนสำคัญในการทำให้ฝ่ายค้านได้คะแนนตีตื้นขึ้นมามากขนาดนี้
ครับ อืม
นะครับ
และคนรุ่นใหม่ที่มีสิทธิ์เป็นครั้งแรกตั้งสองล้านกว่าคนเนี่ย ผมว่าสะท้อนอยู่ในคะแนน popular vote นี่แหละ และผมว่าถ้านับไปในแต่ละเขตเนี่ย คะแนนของฝ่ายค้านที่แพ้ฝ่ายรัฐบาลเนี่ย อาจจะสูสีมาก แปลว่าแต่ก่อนเนี่ยอาจจะมีช่องว่างมากกว่านี้ แต่คราวนี้เนี่ยมันจะใกล้ชิดมากขึ้น หมายความว่าแพ้แต่แพ้ด้วยคะแนนที่น้อยลง
ครับ
ซึ่งก็สะท้อนว่ากระแสของความไม่พอใจต่อรัฐบาลเนี่ยมีสูงมากยิ่งขึ้น ค่อนข้างจะชัดเจนคราวนี้ครับ
นายอันวาบอกว่าไม่รู้ละผลคะแนนที่ออกมาผลเลือกตั้งที่ออกมาที่เป็นทางการว่ายังไงเนี่ยเราถือว่าพรรคฝ่ายค้านชนะแล้ว
อือฮึ
<laughs> นะครับ
<laughs> ครับ
เราถือว่าเรา
อือฮึ
คือเราตั้งธงไว้ตั้งแต่ก่อนตรงลงก่อนวันเลือกตั้งแล้วว่าเราชนะแน่นอนเพราะฉะนั้นอันวาก็พยายามที่บอกว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผลการเลือกตั้งออกมาเป็นอย่างนี้เพราะว่ามีการโกงกันอย่างมโหฬาร
อือฮึ
ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อสังเกตและข้อกล่าวหาจากกลุ่มที่เป็นอิสระนะครับในการติดตามการเลือกตั้งครั้งนี้ที่เรียกว่าเบอร์เซียนะครับซึ่งก็มีบทบาทอย่างมากในการผลักดันให้เกิดการปฏิรูป
ครับ อือฮึ
ไอกระบวนการการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับบอกว่ามีข้อมูลมีเสียงร้องเรียนเข้ามาเยอะมาก
ครับ
ที่ทำให้เกิดคำถามถึงความชอบธรรมของการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
อือฮึ
คนที่เป็นแกนนำของของกลุ่มที่เรียกว่าเบอร์เซียก็คือนางเอบิกาเซลีเนวาซันนะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะมีบทบาทอย่างสูงในเรื่องของการผลักดันให้เกิดการปฏิรูปกระบวนการเลือกตั้งเนี่ยก็บอกว่าแต่ข้อมูลที่เข้ามาเนี่ยมันชัดเจนมากว่าหลายจุดเนี่ยมีการโกงกันอย่างแน่นอน
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการขนคนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมาเทคะแนนเสียง
อือฮึ อือฮึ
มีการนับคะแนนที่มีการไม่โปร่งใสนะครับเพราะฉะนั้นทางเบอร์เซียก็จะมีการตั้งกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มประชาชนนะครับขึ้นมาสักกลุ่มหนึ่งเพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบข้อร้องเรียนเหล่านี้
ครับ อือฮึ
ซึ่งก็สอดคล้องกับสิ่งที่อันวาพูดอยู่
อือฮึ
แต่ว่าทางปฏิบัติเนี่ยนักวิเคราะห์ก็มองว่าคงยากละที่จะไปพลิกผลการเลือกตั้งครั้งนี้แต่อย่างน้อยมันก็เป็นประเด็นที่ตามหลอกหลอนรัฐบาลของนายนาจิบราซักอย่างแน่นอน
แล้วถ้าเกิดมีคดีใดคดีหนึ่งที่พิสูจน์ได้ว่ามีการโกงการเลือกตั้งจริง มีการขนคนมาจริง มีการจ่ายเงินกันจริง หรือว่ามีคนตรงชายแดนไทยมาเลเซียที่มีสองสัญชาติ แล้วได้รับเอกสารพิเศษเพื่อจะไปลงคะแนนได้เนี่ยแม้กระทั่งคดีเดียวนะผมว่าก็จะทำให้ทั้งหมดที่มีการกล่าวหาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือขึ้นทันที
ครับ ครับ มีข้อกล่าวหาที่ทำให้แม้แต่ ซี อี โอ ของ Air Asia นะครับโทนี่ เฟอร์นันเดสต้องออกมา
ครับ
ทวิตปฏิเสธข่าวนะ
เอออ๋อเอาเครื่องบินขนคน
เขาก็บอกว่ามีเอาเครื่องบินบอก Air Asia นี่แหละขนใครก็ไม่รู้เป็นพันคนเลยนะ
ครับ
ไปลงตามเมืองต่างๆที่ทางพรรครัฐบาลกำลังรู้ตัวว่าเพลี่ยงพล้ำอยู่นะครับ
อืม ครับ
นายโทนี่ เฟอร์นันเดสต้องเขียน Twitter บอกไม่จริงนะครับไม่จริงเลยเพราะว่าไม่ได้ต้องการที่จะเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ
อืมอืม ครับ
ก็แสดงว่าข้อกล่าวหาแบบนี้มันก็มีน้ำหนักพอสมควรไม่มีมีคนไม่น้อยที่เชื่อนะครับเพราะว่ายิ่งมันมีเรื่องของโซเชียลมีเดียที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากในมาเลเซียเนี่ยข้อกล่าวหาเหล่านี้ก็จะถูกสะท้อนถูกมีการถ่ายทอดต่อจนกระทั่งคนในมาเลเซียไม่น้อยนะครับมีข้อสงสัยอย่างมากเลยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันยุติธรรมมันบริสุทธิ์จริงหรือเปล่านะครับ
ครับ อืม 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 อืมโซเชียลมีเดียครั้งนี้เนี่ยมีอิทธิพลมาก เพราะว่าสื่อทางการของมาเลเซียนั้นถูกรัฐบาลคุมไว้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์โทรทัศน์วิทยุ ฝ่ายค้านนี่ไม่มีสิทธิ์ไปใช้เลยครับ
ครับ
จากนั้นจึงต้องออกมาทางโซเชียลมีเดียและโซเชียลมีเดียนี้ก็คือที่ที่คนหนุ่มคนสาวรุ่นใหม่เนี่ยไปแสดงความคิดเห็นกัน
ครับ
ซึ่งนี่แหละคือสึนามิ ผมว่าสึนามิตัวจริงเนี่ยคือสึนามิโซเชียลมีเดียไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนมาเลเซียเชื้อสายจีน หรือว่าคนมาเลเซียเชื้อสายมาเลแต่ก็คือคนหนุ่มคนสาว ไม่ว่าจะเป็นจีนหรือมาเลที่มาเลเซียนี่แหละ ที่รู้สึกอึดอัด รู้สึกต้องการความเปลี่ยนแปลง และเมื่อไม่สามารถใช้สื่อของทางการหรือสื่อปกติได้จึงต้องไปใช้สื่อโซเชียลมีเดียซึ่งก็เห็นกันอย่างที่ปรากฏอยู่ใน ผมติดตามข่าวของมาเลเซียเว็บไซต์หนึ่งที่ตามมากก็คือ มาเลเซียกินี่
ครับ
ดอท คอม เนี่ยซึ่งให้ข่าวค่อนข้างที่จะรวดเร็ว แล้วก็กล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลพอสมควร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนรุ่นใหม่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง แต่ว่าสื่อที่เป็นสื่อกระแสหลักของมาเลเซียนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเคร่งครัดเหนียวแน่นของรัฐบาลทุกอย่างเลยครับ และมีการคุกคามด้วยนะ สื่อที่พยายามจะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนั้นก็มีเสียง Human Rights Watch ก็ส่งคนไปติดตามดูและบอกว่าสื่อมวลชน โดยเฉพาะที่ใช้โซเชียลมีเดียนั้นถูกคุกคาม
ครับ
ทั้งทางตรงและทางอ้อมพอสมควรก่อนการเลือกตั้งครั้งนี้
ครับก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้มีเสียงเรียกร้องนะครับโดยเฉพาะจากกลุ่มเบอร์เซียว่าไอ้สื่อกระแสหลักที่มีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ทีวีเนี่ย
อือฮึ
ได้ทำหน้าที่ของสื่อเนี่ยอย่างถูกต้องแค่ไหนนะครับจนกระทั่งมีการเรียกร้องให้มีการบอยคอตหนังสือพิมพ์หลักๆหลายฉบับเลยนะครับเพราะว่ากลุ่มเบอร์เซียกล่าวหาว่าหนังสือพิมพ์เหล่านี้นะครับซึ่งความจริงก็ถูกต้องแล้วครับมันมีความเกี่ยวโยงโดยตรงแล้วระหว่างหนังสือพิมพ์เหล่านี้กับพรรคการเมืองที่เป็นพรรครัฐบาลอยู่นะครับเพราะว่าใครจะเป็นบกใครจะมาเป็นนักข่าวเนี่ยจะต้องผ่านการเห็นชอบของพรรคการเมืองเหล่านี้ของพรรค
ของพรรค ก็หนังสือพิมพ์หลักๆเนี่ยมีพรรคเป็นเจ้าของพรรคเลยนะครับเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์และรู้กันทั่วประเทศไม่ใช่ความลับอะไรนะครับ
นะครับ ครับ ครับ
ก็รู้ว่าหนังสือพิมพ์ฉบับนี้เนี่ยเป็นของพรรคนี้หนังสือพิมพ์ฉบับนั้นเป็นของพรรคนั้นและถ้าแพ้เลือกตั้งหรือชนะเลือกตั้งที่นั่งมากขึ้นหรือน้อยลงก็มีผลต่อตำแหน่งผู้บริหารของหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นๆด้วยนะครับ
ก็มีการมีผลต่อตัวบกด้วยจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนยังไงนะครับ
ครับ
New Straits Times นะครับ The Star Utusan Malaysia Berita Harian ก็เป็นหนังสือพิมพ์กระแสหลักสี่ห้าฉบับ
อืม อืม ครับ
ที่หลายคนก็เชื่อว่ามีอิทธิพลเยอะพอสมควร
อืม
โดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่เป็นผู้ติดตามโซเชียลมีเดียนะครับ
ครับ
กลุ่มคนที่อยู่นอกเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็จะก็จะเก็บได้ข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อกระแสหลักเหล่านี้เป็นเป็นเป็นหลักอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ถือได้ว่าสื่อมวลชนกระแสหลักก็มีอิทธิพลพอสมควรในการที่จะทำให้ผลการเลือกตั้งออกมาเป็นอย่างที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ครับจากนี้ไปการเมืองมาเลเซียเนี่ยมองจากเราในฐานะเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยผมว่าจะมีความคึกคักคุกรุ่นและจะร้อนแรงมากยิ่งขึ้นมากกว่าสี่ปีที่ผ่านมาค่อนข้างแน่นอน และ ถ้าหากอันวาอิบราฮิมลีกิตเสียงสองคนนี้จับมือกันเหนียวแน่นเนี่ย การเลือกตั้งคราวหน้าซึ่งอาจจะไม่ต้องรอถึงสี่ปีห้าปีก็ได้ ก็อาจจะพลิกได้จริงๆนะครับคราวนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ได้เพราะว่ามันก็สูสีคู่คี่กันแล้วแหละ ใกล้กันขนาดนี้หนึ่งสามสามต่อแปดสิบเก้า เพียงแค่ทางฝ่ายรัฐบาลเสียที่นั่งอีกยี่สิบที่นั่งแล้วพลิกไปทางด้านนี้ก็ทางฝ่ายค้านก็ชนะแล้วนะครับ
ครับ
ยิ่งถ้าหากมีกระแสเรียกร้องปราบคอร์รัปชัน มีกระแสบอกว่าคนเก่าๆที่กุมอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมาช้านานลงจากการเมืองสักทีให้เลือดใหม่คนรุ่นใหม่ได้ขึ้นมาแม้กระทั่งในอัมโนเองเนี่ยหรือในพรรคร่วมรัฐบาลเองผมก็เชื่อว่ามีกลุ่มคนที่ไม่พอใจ กลุ่มผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจในรัฐบาลขณะนี้พอสมควร
ครับถึงแม้ก่อนหน้านี้นายอันวาอิบราฮิมได้ประกาศนะครับว่าถ้าไม่ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ก็พร้อมที่จะถอยไปละ
อืม
จะกลับไปสอนหนังสือดีกว่าสบายใจมากกว่าครอบครัวก็จะเป็นสุขมากกว่าด้วย
ครับ
แต่หลังจากผลเลือกตั้งออกมาเมื่อคืนนี้นะครับ
ครับ
ดูเหมือนว่าน้ำเสียงจะเปลี่ยนไป
ฟิตขึ้นมาก
พลิกขึ้นมาวันนี้ให้สัมภาษณ์นะครับให้สัมภาษณ์ เอ เอฟ พี บอกว่าภารกิจของผมยังไม่จบ
นะครับ นี่หกสิบห้าปีนี้
นะครับ
นาจิบนี่ห้าสิบ เก้า แต่ลิมกิตเสียงหัวหน้าพรรค ดี เอ พี ที่อยู่ฝ่ายค้าน เจ็ดสิบสอง
ครับ
ฉะนั้นมันอยู่ที่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยมีความสามารถจะก้าวขึ้นมาเพื่อจะปรับเปลี่ยนการเมืองมาเลเซียให้มีความเป็นประชาธิปไตยสะท้อนความต้องการของประชาชนมากน้อยแค่ไหนด้วยครับ
ครับดูเหมือนว่าลีกิมลิมลิมกิตเสียงเองก็ไม่อยากให้อันวาอิบราฮิมเนี่ยถอยไป
ใช่
แต่ว่ารู้ว่าในปัจจุบันเนี่ยฝ่ายค้านยังหาคนที่จะมีเสน่ห์นะครับมีแรงจูงใจผู้คนได้มากเท่ากับนายอันวาอิบราฮิมแล้วนะครับวันนี้ก็บอกว่า
อืม อืม
ก็พร้อมที่จะหนุนให้นายอันวาเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาอยู่
หรือว่าลูกสาวของอันวาที่ชื่อนูรุนอิซาอันวาที่คราวนี้ก็ชนะเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งเธอตอนนี้กำลังถูกเรียกร้องเป็น Princess of Reform เลยนะครับเจ้าหญิงแห่งการปฏิรูปทีเดียวเวลาหมดแล้วครับรายการ
ครับ
ชีพจรจับชีพจรโลกคุณเทพชัยกับผมมาพบกันทุกวันนะครับทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เก้าโมงครึ่งตอนเช้าและหกโมงครึ่งตอนเย็นวิเคราะห์ข่าวคราวที่เกิดขึ้นที่อยู่ในความสนใจทั้งในประเทศและต่างประเทศครับและติดตามเราได้ในโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ SoundCloud หรือ YouTube และใน Twitter ทุกวันนี้เสียงดิจิทัลสามารถให้ท่านฟังเราได้สดๆและย้อนฟังได้ตลอดฉะนั้นไม่เพียงแต่วิทยุครับฟังเราได้จากสื่อโซเชียลมีเดียตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณเทพชัยกับผมลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ